ณไร่ไม้ใหญ่กลางเขา คุณตาผู้มากประสบการณ์ ได้พาหลานชายวัยหกขวบ มาเรียนรู้การใช้ชีวิตผ่านการทำงานที่ไร่ ในครั้งนี้มีช่างไม้สองคนมารับหน้าที่ตัดต้นไม้ใหญ่ ที่คุณตาปลูกมานานมากกว่าสิบปี โดยมีเวลาการทำงานทั้งหมดสามวัน คุณตาจึงเสนอรางวัลพิเศษสำหรับช่างไม้ที่ตัดต้นไม้เสร็จก่อน เพื่อเป็นแรงจูงใจ เริ่มวันแรก ช่างไม้คนที่หนึ่งเริ่มลงมือตัดต้นไม้ทันทีที่ได้รับมอบหมาย เขานำขวานที่ใช้อยู่เป็นประจำนั้น ลงมือตัดตั้งแต่เช้า หวังว่าในสามวันนี้ เขาจะสามารถตัดต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดได้สำเร็จ ขณะที่เขาทำงานหนักตลอดทั้งวันนั้น ช่างไม้คนที่สองกลับยังไม่ลงมือตัดต้นไม้แต่อย่างใด และได้หายตัวไปจากไร่ ทำให้ช่างไม้คนแรก มั่นใจว่าตนเองมีโอกาสชนะมากขึ้น ต่อมาวันที่สอง ช่างไม้คนที่หนึ่งตื่นตั้งแต่เช้ามืด เพื่อมาตัดต้นไม้ใหญ่ต่อ แม้จะเหนื่อยล้าแต่เขาก็ยังตั้งใจทำต่อไปให้ได้มากที่สุด ในขณะที่ช่างไม้คนที่สองกลับยังไม่เริ่มต้นตัดต้นไม้แต่อย่างใด มิหนำซ้ำยังไม่มาปรากฏตัวในไร่ทำให้ช่างไม้คนที่หนึ่งยิ่งรู้สึกมั่นใจ เพราะคิดว่าตัวเองทำไปตั้งครึ่งทางแล้ว ในขณะที่อีกฝ่ายยังไม่ได้เริ่มลงมือเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งถึงวันที่สาม ช่างไม้คนที่หนึ่งมาถึงไร่ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง จับขวานคู่ใจ เริ่มตัดต่ออย่างไม่รอช้า ในขณะที่คุณตาและหลานชายวัยหกขวบ ก็ทำหน้ามึนงงว่าเหตุใด ทำไมช่างไม้คนที่สองจึงยังไม่ยอมมาตัดต้นไม้ แต่ไม่นานนัก ช่างไม้คนที่สองก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับอุปกรณ์ตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เตรียมมาอย่างดี เขาลงมือตัดต้นไม้ใหญ่ของเขาอย่างรวดเร็วด้วยเครื่องมือที่เหมาะสม เวลาผ่านไปจนถึงประมาณบ่ายสอง ปรากฏว่าช่างไม้คนที่สองสามารถตัดต้นไม้ใหญ่ของเขาเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว ในขณะที่ช่างไม้คนที่หนึ่งยังไม่สามารถตัดต้นไม้ของเขาได้เสร็จ แม้จะเริ่มต้นตัดก่อนทั้งสองวัน ทำให้คุณตาและช่างไม้คนที่หนึ่งรวมถึงหลานชายวัยหกขวบรู้สึกประหลาดใจมาก เมื่อถูกถามถึงวิธีการของช่างไม้คนที่สอง เขาตอบว่าเขาใช้เวลาสองวันแรกไปศึกษาหาวิธีและเตรียมเครื่องมือที่เหมาะสม เขาเลือกใช้ขวานขนาดใหญ่และคมกว่าขวานทั่วไป ซึ่งทำให้เขาตัดต้นไม้ได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ คุณตาได้หันไปบอกกับหลานชายว่า เห็นไหมลูก คนที่ใช้เวลาไปกับการวางแผนอย่างรอบคอบ มองหาวิธีที่ชาญฉลาด มักจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าเพียงแค่การใช้แรงอย่างเดียว การทำงานที่ดีไม่ใช่แค่เพียงขยันหรือใช้แรงเท่านั้น แต่คือการรู้จักวางแผน ใช้สมองให้คุ้มค่ากับการใช้ทรัพยากรที่มี ชีวิตก็เช่นกัน หากเราลงมือทำโดยไม่คิดวางแผน หรือศึกษาวิธีที่ดีพอ เราอาจจะเหนื่อยโดยไม่เห็นผลลัพธ์เท่าที่ควร คุณตาสอนหลานด้วยความเมตตาและอบอุ่น เรื่องนี้เป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่าสำหรับคนทำงานทุกเพศทุกวัย การทำงานให้สำเร็จนั้นไม่ได้อยู่ที่การใช้แรงหรือการเร่งรีบเพียงอย่างเดียว แต่การวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และการหาวิธีที่เหมาะสม จะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และยังช่วยให้เรามีเวลาเหลือเพื่อทุ่มเทกับสิ่งอื่นๆที่สำคัญในชีวิต เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับ